สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่มารีวิว Mateminco นะคะ MT911 นะคะ MT911 กล่องก็จะมาเป็นกล่องแข็งแบบนี้นะคะ ก็คือค่ายนี้วัสดุนะคะ อุปกรณ์ก็คืออลูมิเนียมนะคะ ก็โดยปกติก็จะทำเป็นอลูมิเนียมเกรด Aerospace นะคะเกรดอากาศยานนะคะ ก็ มันเป็นวัสดุที่ดีนะคะสำหรับค่าย Mateminco นะคะ แล้วก็คือราคาค่อนข้างที่จะถูกนะคะ ไม่แพงเลยนะคะ ในกล่องเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมาเป็นท่อยาวแบบนี้นะคะ เป็นไซส์ original นะคะ ก็คือเป็นไซส์แบบนี้นะคะ ก็คือใช้เป็นฐาน 266501 ก้อนนะคะ แล้วก็เราจะพบว่ามันจะมีท่อสั้นเข้ามานะคะ อยู่ในกล่องเลยเช่นกันนะคะ จะเป็นท่อสั้น short tube นะคะ ก็คือแปลงให้ใส่เป็น 6 263 501 ก้อนนั่นเองนะคะ โดยทั้งสองเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นแบตหัวเรียบได้เลยนะคะ ถ้าเป็นแบตหัวนูนเนี่ยอาจจะนูนได้นิดหน่อยนะคะ จะเป็นขั้วที่เป็นนูนใหญ่นะ จะคือถ้าเป็นนูนเล็กก็อาจจะไปดันนิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วมันใช้ได้นะคะ คำแนะนำเบื้องต้นก็คือซื้อแบตเตอรี่แบบหัวเรียบเลยแล้วกันถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้มีแบตเตอรี่นะคะ ราคาสำหรับตัวนี้นะคะ หน้าเว็บอยู่ที่ประมาณ 1,600 นะคะ ตอนนี้ก็เอามาขายอยู่ที่ประมาณ 1,300 1,350 นะคะ แถมโคมให้ 1 อันนะคะ อันนี้เป็น optional นะ ก็คืออันนี้ separate sale นะคะ ซื้อแยกนะ อันนี้เป็น โคมเปลี่ยนสีของแสงนั่นเองนะคะ เป็นสีฟ้าสีแดงแล้วก็เป็นโคมอ่านหนังสือหรือโคมที่ใช้ทั่วไป diffuser นะคะ กระจายแสงนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ราคาสำหรับตอนนี้นะคะที่แจ้งไว้แล้วกันก็คือสมมติว่าคือเราซื้อแยกกับปกติมันก็จะชิ้นละประมาณ 150 ถึง 250 นะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ จากที่ดูคลิปนะคะ 1,350 เลือกโคมอันใดอันหนึ่งนะคะ รวมส่งแล้วเนาะในพื้นที่ปกตินะคะ ย้ำนะคะ พื้นที่ปกติ ถ้าเป็นพื้นที่ห่างไกลค่าส่งมันจะแพงขึ้นนะคะ ก็อาจจะต้องมีการชำระเพิ่มเติมนะ แต่ถ้าเป็นราคาพิเศษนะคะ เอาไปที่ 1,600 นะคะ เดี๋ยวจะแถมให้หมดเลย 3 สีนะคะ 1,600 ให้ไป 3 สีนะคะ มาดูสเปคกันดีกว่านะคะสำหรับเจ้าตัวหลอดตัวนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นหลอด L XLD นะคะ G90 นะคะ เราไม่ค่อยพบเห็นกันนะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาของ เรียกยากเลยกัน G90 นะคะ XLD นะคะ ค่าลูเมนอยู่ที่ 6,200 ลูเมนนะคะส่องไกลได้ max สูงสุดอยู่ที่ 916 เมตรนะคะ ค่า intensity อยู่ที่ 200,000 10,000 นะคะ CD นะคะ ค่าความเข้มแสงนั่นเองนะคะ ก็คือมันจะเป็นแนวพุ่งนะคะ แต่ว่าก็จะมีคล้ายๆกับ มันจะคล้ายๆกับพวกหลอด SFT อยู่นิดนึงนะ เหมือนกันนะคะ อ่ะ ตัวนี้จะเป็น driver แบบง่ายนะคะ ก็เป็น Ramping Driver นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ก็เลยไม่มีตาราง runtime ให้นะคะ ก็คือเรา shift แสงนะคะ ไปตามที่ผู้ใช้ชอบนั่นเอง เราสามารถที่จะเลือกแสงสูงสุดได้ด้วยการ double click ก็เช่นกันนะคะ เป็น turbo strobe ก็มีนะคะ ก็มีกระพริบเป็น strobe นะคะ step down แสงอยู่ที่ประมาณ 55 องศาเซลเซียสนะคะ เมื่อเราใช้งานต้องมีการ drop แสงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็คือวงจรจะมีปัญหานะคะ ไฟปุ่มนะคะ LED นะคะมีนะคะ แต่ว่า ไม่เจอการ ปิดนะคะ ปิด LED นะคะ ไม่เจอนะคะ ก็คือI think maybe can turn off LED button นะคะ แต่ว่าเราปิดไฟเนี่ย มันจะไม่มี LED ที่ปุ่มนะคะ กันน้ำระดับ IPX6 นะคะ ก็คือกันละอองน้ำละอองฝนได้ปกติ ไม่แนะนำให้นำไปแช่น้ำหรือเอาไปใช้เพื่อการดำน้ำใดๆนะคะ มันพอที่จะป้องกันละอองน้ำได้ เนื่องจากว่าข้างหลังนะคะ มันจะมีพอร์ต USB Type C มาให้นะคะ เราอาจจะปิดไม่สนิทก็อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวไฟฉายได้นะคะนี่ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้แถมสายมาให้เนาะค่ายนี้ จะขายเป็น USB สายแยกออกไปนะคะ สวิตช์ก็คือ control อยู่ที่ด้านข้าง ปุ่มเดียวเลยนะคะ แล้วก็ พิเศษสุดเลยมัน special หน่อยนะ มีแม่เหล็กด้วย นี่นะคะ Magnetic Tail ใช้ได้ทั้งท่อยาว และท่อสั้นเองนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าแนวดิ่งท่อยาวมันอาจจะหนักแบตเตอรี่นิดนึงอาจจะไหลนะคะ ก็ลองดูนิดนึงนะคะ แนวนี้นะคะ ก็นี่นะคะ ได้ดีเลยนะคะ การยึดติดวัตถุนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยฟิล์มบอกได้เลยว่าในค่ายอื่นๆเนี่ย นะคะ ซึ่งวัสดุอาจจะดีกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าเพื่อการใช้งานราคาตัวนี้เนี่ย ไม่เกิน1,000กลางนะคะ ไม่รวมแบตเตอรี่นะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะคะ แต่บางค่ายอาจจะเห็นว่าราคา 2,000 กว่ามันแถมแบตเตอรี่ที่เป็น USB หรืออะไรก็ไม่ได้ดูว่ามันแพงนะ จริงๆเราก็สามารถคัดเอาแบตเตอรี่ออกไปได้นะคะ เพื่อราคาที่ถูกลงนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเราอาจจะต้องซื้อแบตเตอรี่เพิ่มนะคะสำหรับคนที่ไม่มีนะคะ แต่ว่าถ้าเราซื้อไปเนี่ย เราซื้อแค่แบตก้อนหนึ่งเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ หรือว่าจะใช้ท่อสั้นด้วยก็คือซื้อเป็นขนาด 26350 ละกันนะคะ มาดูวิธีการใช้งานนะคะก็คือ มาดูวิธีการใช้งานนะคะ ปิดเปิดปุ่มเดียวนะคะ กดค้างที่ปุ่มนะ Hold on นะคะ มันจะเข้าเป็นโหมดนะคะ โหมดต่ำสุด double click นะคะ ก็จะเข้าสู่เทอร์โบไม่ว่าจะเปิดหรือปิดนะคะ triple click นะคะ ก็จะเข้าสู่ strobe ไม่ว่าเปิดหรือปิดนะคะ ก็ มีแค่นี้นะคะ ก็ไม่เห็น มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ไม่น่าจะล็อกปุ่มกดได้ด้วยนะคะ รอบ bezel ข้างบนก็เป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็มีหน้าตาที่เป็นแบบสไตล์นิดตัวโคมนะคะ เขาจะทำเป็น orange peel นะคะ เป็นผิวส้มนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ ให้ความรู้สึกที่มันเป็นการกระจายแสงขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ยังคงความพุ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมี spill ด้านข้างนะคะ ร่องระบายความร้อนนะคะพิมก็รู้สึกว่าพอทำแบบทั้งท่อสั้นท่อยาวมันก็ดูสวยดีนะคะ ก็อ่ะทีนี้นะคะเรามาดูนะคะสาธิตการใส่โคมแล้วกันนะคะ ปิดไฟแล้วกันนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวขอปรับแสงลงไปอีกนิดนึง เราจะใส่เป็นโคมขาว โคมฟ้า นี่นะคะ แล้วก็เปิดไฟนะคะ อันนี้คือ diffuser แสงขาวนะคะ นี่หรือว่าเราจะเปลี่ยนมีเรืองแสงด้วยนะ นี่ มีค่ายเดียวเลยที่แถม ไม่ใช่สิ มีไม่กี่ค่ายนะที่จะแถมเป็น diffuser ที่สามารถที่จะ GITD ในที่มืดได้นะคะ โคมน่าจะประมาณ 56 มิล นี่นะคะ เป็นแสงสีฟ้า นี่นะคะ แล้วก็เป็นสีแดงอ่ะ แต่สีฟ้าไม่เรืองแสงนะ ค่ะทำไปก็ไม่มีประโยชน์ถ้าจะทำเรืองแสง นี่ นะคะ ก็ ดีเลยนะคะ ประหยัดมีโคมที่เป็นซิลิโคนมาให้นะคะ1ชิ้นนะคะ เรามาดูรีวิวแสงกันเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว MT911 นะคะ Mateminco MT911 นะคะ MT911 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดใหม่นะคะของเจ้าตัว Mateminco นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือ driver ที่เขาให้มาก็จะเป็นแบบ dimmer นะคะ ต้องขออภัยที่แต่งตัวไม่สุภาพ Double click นะคะ แล้วก็เข้าสู่เทอร์โบได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะส่องนะคะ เราจะเห็นว่า แสงนะคะมีความพุ่งนะคะ แล้วก็มีโหมดจำแสงนะคะ เดี๋ยวเราจะ dimmer ลง ไประดับนี้ ปิด เปิดนะคะ ระดับนี้คือต่ำสุดนะคะ ต่ำสุดในโหมดปกติ จะค่อยๆแพนแสง ขนาดโหมดต่ำนะคะ ก็ยังเห็น นะคะ ตัวนี้ก็ราคาอยู่แค่พันกลางเท่านั้นเองพันต้นๆพันกลาง นะคะ dimmer แสงตามที่เราพอใจนะคะ เดี๋ยวเราจะ dimmer จนสุด อันนี้ก็คือ โหมดจนสุดนะคะสำหรับ การ dimmer ธรรมดาโดยที่ไม่ได้ กดเทอร์โบนะคะ มาดูเทอร์โบนะคะ อันนี้คือเทอร์โบนะคะ ก็จะเห็นว่ามันสว่างกว่ากันขึ้นมานะคะ ในความที่เป็นเทอร์โบนะคะ ตัวไฟฉายจะทำความร้อนขึ้นมาสูงสุด แล้วก็จะร้อนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และจะ drop แสงเมื่ออุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 55 องศาสำหรับกระบอกนี้นะคะ ปกติ driver เขาก็จะตั้งไว้ประมาณนี้นะคะ 45-55 องศา แล้วก็จะ drop แสงลงมานะคะ เห็นไหม drop ลงมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราดึงเทอร์โบขึ้นมามันก็เลยขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปข้างหน้านิดหน่อยนะคะ เพื่อดู เพื่อให้เห็นว่ามัน spill ด้านข้างเป็นยังไงนะคะ ห่างจากกล้อง นะคะ ตัวนี้ส่องได้ไกลนะคะ เห็นไหม spot นะคะ ประมาณ 900 เมตรได้ แต่ว่า อันนี้ โห ข้างๆก็เห็นชัดนะ แต่ว่าตรงนั้นเราไปติดต้นไม้ไปหน่อยเนาะ ของเขตอื่นนะคะ ดู spill นะคะ นะคะ ก็ spot เข้มนะคะ มี strobe นะคะ มี strobe มีกระพริบนะคะ อย่างนี้ เราสามารถที่จะใช้ strobe ได้ แล้วก็โหมด moon นะคะ โหมด moon ไฟต่ำสุดนะคะ ซึ่ง ในกล้องอาจจะจับไม่ค่อยได้ แล้วก็พอใช้ได้นะคะ เดิน แต่ว่าอยู่ในที่มืดมันถึงจะชัดนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งนะ ขอแพนไป ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ปึ๊บ ขออนุญาตขยับกล้องขึ้นอีก มาดูอีกมุมนึงแล้วกันนะ ตรงนู้นก็จะเป็น tower นะคะ เป็นสายไฟ แล้วก็ตรงนั้นเราจะเห็น หลังคาบ้านตรงนู้นนะคะ ที่มีแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็เห็นได้ชัดเช่นกันนะคะ โอเค จบการรีวิวนะคะ MT 911 MT 911 ของเรา